ตีออกได้บ่ฮะเอออันละ ค่าประตู ได้โอเคเอาไปครับ เก็บที่รถเลยนะครับผม โอ้เลยแต่ประตูโดเรมอนบัดนี้ ดู เอาละ ฮะมึงทำลายหลักฐานกูถ่ายไปอยู่ <laughs> มีคลิปอยู่ มึงก็ทำลายเองนะมึงเขียนเอามือหาง
เอาเดี๋ยวค่อยให้นะ
โอ้ตายแล้ว กอกน้ำบ่แม็ก กอกน้ำไปเด้อ โอเคเรียบร้อย ตัวนี้ใช้ประโยชน์ได้เลย เพราะว่าอย่างเพราะว่า เราสามารถลื้อออกแล้วไปตั้งมองใดก็ได้นะอันนี้คือ เราก็กระเทาะปูนออกนะกระเทาะปูนออกแล้วก็ยาปูนใหม่นะฮะเวลาเอาไปตั้ง ของประตูมันก็ยังใส่ได้คือเก่านะครับไปยกประกอบมองอื่นก็ได้คือเก่านะ สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong อีกเช่นเคยครับพี่น้องเนาะเอ้าห้องส้วมมันก็เป็นยังสั้น ลืมถ่าย <laughs> ห้องส้วมจะต้องลื้อครับผมเอาแม็กต่อสาย เนื่องจากว่า ฐานสุด ฐานมันสุด ดินเพิ่งลงใหม่นะพี่น้อง นี่ครับเอกำแพงกันดินตรงนี้ขุดออกไมโครขุดหลุมก็เลยฐานมันเลยสุดมันเลยเอียง ยามมันล่มนะ นี่ครับเอียงลงไปเอียงแห้งอยู่ ก็เลยต้องทำการถอนออกนะฮะลื้อออกนะครับ ตัวฟ้าก็ออกไปแล้วเอาไปวางให้พุ่นตัวนี้ก็ ลื้อออกมาแล้วครับผมยกออกมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวที่พามาเบิ่งการยกอีก ทอที่เหลือนะพี่น้องเนาะ นะตอนนี้ก็น่าจะรอบแล้วเดี๋ยวค่อยๆตึงเคียนขึ้นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมันจะดีตรงกันเลย จะขยับ ติงแล้วติงแล้ว อ่ะเดี๋ยวเบิ่งกัน โอ้ ดินปะ ที่ประตูปะ เอาเลื่อนทำไมก็ได้แม็ก ตีออกได้ปะฮะ เอาละ ค่าประตู ได้โอเคเอาไปครับ เก็บที่รถเลยนะครับผม โอ้เลยแต่ประตูโดเรมอนบัดนี้ เดี๋ยวเอาขึ้นรถแล้วก็ย้ายไปหมองไม้นะพี่น้องเนาะ วางได้ปะ โอเค เอาเหลืออีก2ท่อสุดท้ายนะพี่น้องเนาะ ประกอบแล้วก็มาลื้อ <laughs> มาแม็กก็ <laughs> เครื่องประกอบทั้งลื้อติดตั้งให้เนาะ ผมไปยังครับบริการคือเก่าครับผม เอา ติดตั้งออกได้ปะ ฮะ บ่ได้ หักเลยได้ปะ นี่หักนี่ไหมมองคอนี่เพราะว่าตัวนี้มันก็ติดนี่คือเก่า ซุกเขาคือเก่าละหักเลยได้ปะ หมุนคอมันจำๆแน่นๆ หมุนคอจำๆแน่นๆ เอาหมุนเข้าไหมหมุนเป็นบ่หมุนเข้า โอ้ยหมุนเข้าก็บ่เป็นมาดิ <laughs> มึงเปิดขวดน้ำเปิดจังได๋ โอ้ตายแล้วหมุนเข้าก็บ่เป็น อันนี้ เอาหักดูอะดิติงแล้วหั่นเรียบร้อยโอเคได้แล้วได้แล้วเหลือแต่อันนี้แหละนี่ หักได้บ่เอา มาดู นั่นละ ฮะมึงทำลายหลักฐานกูถ่ายไปอยู่ <laughs> มีคลิปอยู่ มึงก็ทำลายเองนะมึงเขียนเอามือหัก
เอาเดี๋ยวค่อยให้นะ
โอ้ตายแล้ว เอาเดี๋ยวยกขึ้นก่อนบาดดิเอาไว้ ถือไว้ถือไว้ เอาไว้ มีหลักฐานแล้วถ่ายไปแล้ว เอายับก่อนแม็กยับก่อนมันต้องตึงกลาง โอเคโอเค เหลือฐานสุดท้ายบัดนี้ <laughs> ว่าเป็นหนาเติบบทสุดท้ายนะ <laughs> นะขี่ไปแล้วตึงไว้แล้วล่ะ ซักโคตรวะ ได้เทพื้นทางในบ่ฮึ ได้เทพื้นทางในบ่ฮึ บ่ได้เทเนาะ
ต้องถามทาง
เจาะให้น้ำมันออกก่อนได้บ่ เจาะทางหลังให้น้ำมันไหลออกซึมออกก่อนได้บ่ บ่ตรงบ่ ดากโพดเนาะ ตอนนี้ก็เดินหน้าลองประกาศเข้ามาใกล้นะพี่น้องเนาะ เพราะว่าล้อหน้าข้างนั้นลงเลย นะครับ ลงเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า ขาหน้าขาเคียนค่ำมันนี่ขาเคียนค่ำไว้ยังจมลงป่านี่เลย เอาลงมาอีกย่านบ่ได้นะครับ ค่อยๆเจาะไป ค่อยๆเจาะไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วล่ะ <laughs> ค่อยเฮ็ดไป อย่าเร่ง เฮ็ดไปเรื่อยๆ เจาะข้างนอกพี่ก็ได้มันบ่ได้ เจาะข้างนอกแล้วมันสิกี่กิโล เอาละเดี๋ยวค่อยตึงขึ้นมากัน เด เริ่มเอียงแล้วเห็นปะ เด ไปแล้วบัดนี้ กอกน้ำบ่แม็ก กอกน้ำไปเด้อ โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเอาไปย้ายไปถึง นี่เห็นบ่เรียบร้อยครับเสร็จสิ้นภารกิจครับผมง่ายครับผม ง่ายจากตรงนั้นนะมาไว้ตรงนี้นะ ก็ ถามว่า คุ้มบ่สำหรับการเอาท่อมาเฮ็ด ห้องน้ำผมตอบได้เลยว่าคุ้มเพราะว่าหยัง ถ้าสมมุติเนาะเอาเฮ็ดห้องน้ำอยู่นั่นเนาะ เวลามันได้รื้อนะครับเวลาได้รื้อก็คือได้ทุบถิ่มนะอิฐนะใช้ประโยชน์บ่ได้เลยนะครับผม อิฐนะใช้ประโยชน์บ่ได้เลยทุบถิ่มใช้ประโยชน์ก็คือได้โถได้แต่โถนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใช้ประโยชน์ได้เลย เพราะว่าหยังเพราะว่า เราสามารถรื้อออกแล้วไปตั้งหม้องใดก็ได้นะอันนี้คือ เราก็กระเทาะปูนออกนะกระเทาะปูนออกแล้วก็ยาปูนใหม่นะฮะเวลาเอาไปตั้ง เฮ็ดใหม่ครับเฮ็ดฐานขึ้นมาใหม่คือเก่าหั่นแหละครับเฮ็ดคือเก่าเลยนะครับ ตัวใด โค้งประตูเขาก็ยังใช้ได้นะพี่น้องนะเพราะว่ามันแค่ถอดออกซื่อๆนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพาเบิ่ง นะครับ นี่โค้งประตู โอ้นี่ดิโค้งประตู คือเฮ็ดเทื่อเดียวแล้วได้เข้าย้ายไปทางอื่นก็ได้เด้อันนี้พี่น้องเอ้ย เห็นปะโค้งประตูมันก็ยังใส่ได้คือเก่านะครับไปยกประกอบหม้องอื่นก็ได้คือเก่านะ โถนี่สกัดเอาป่ะโถนี่ก็สกัดเอาออกไปไว้ข้างนอกก็ได้ครับผมใส่บ่ได้แค่โถส้วมขนาดซื้อไหม หรือสิกลเอาก็แล้วแต่นะอยากเปื้อน <laughs> อยากเปื้อนสิ่งปฏิกูลก็ เอาได้พี่น้องนะ นี่มันแตกมาสุดลงตรงนี้นะพี่น้องน้ำมันไหลนะน้ำมันไหลมามันต่ำ น้ำมันไหลมาไหลเข้ามาไหลเข้ามาไหลเซาะพื้นเลยนะครับก็เลยเดี๋ยวตรงนี้มันสุดนะ ฐานสุดเลยครับแตกเลยครับเห็นปะ อ่ะนี่ ประโยชน์ของมันก็มีนะบางคนบอกว่า แพงเด้อ บ่คุ้มเหรอวะชุดละ 2,000 นะครับฝาอีก200นะอันฝานะฝาปิดบนนะ ประตูน่ะคิดใส่เอานะเห็นไหมวะแผ่นเรียบใส่ สังกะสีอลูมิเนียมใส่แล้วก็ กรอบประตูกรอบเหล็กธรรมดานะครับใส่เข้าไป ลงทุนบ่เกินนะโอ้ยบ่เกิน 5,000 ดอกมั้งแต่ว่าหาใส่ได้อันมันพอกันอยู่กับอันก่ออิฐแต่ว่าหา เวลารื้อเวลาย้ายนะ มันใช้ประโยชน์ได้อีกนะมันบ่แม่นว่า เฮ็ดเทื่อเดียวแล้วทุบทิ่มคืออิฐได้ นะครับ ถ้าเฮ็ดทุบทิ่มคืออิฐน่ะโอ้ได้เสียเงินก่ออีกซ้ำสองนะพี่น้องนะ นะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะ มีเพียงเท่านี้แหละนะครับเนาะสำหรับใครที่สนใจครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไปเลยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดี ครับ